ครับผมอันนี้ก็จะเป็น งานไผ่รวกดำที่บ้านผมนะครับเนี่ยยาวนู่นนะครับสิบกว่าเมตรได้สบายครับผม วันนี้เพลินผมแช่น้ำยาที่คลิปต่อจากเขาแล้วเนาะ ว่าบางครั้งเราจะเอาลงช่วงไหนอย่างเงี้ยก็เลยเอามาทำให้พี่ดูเนาะเดี๋ยวว่าจะตัดให้พี่เขาดูประมาณอ่าประมาณไอ้ไซส์นี้ประมาณสักสิบเมตรนะตัดสิบเมตรได้สบายครับผม เนี่ยครับอึ๊บนี่นี่โคนตันปึ๊กเลยครับ น้ำหนักมันจะหนักหน่อยนะครับ ที่ว่าเนี่ยเนาะ นี่อันนี้ก็ไซส์ประมาณสักสองสองสองนิ้วครึ่ง อันนี้ก็ไซส์ประมาณสามนิ้วเนาะไซส์นี้นะ ไซส์นี้ก็ประมาณสักสองนิ้ว นี่อันนี้อันนี้ผ่านการผ่านการแช่น้ำยาแบบตั้งลำแล้วนะครับเดี๋ยวพาให้ไปดู ไปดูยาวๆเลยเนาะอื้อเดี๋ยวไปเอาเลื่อยกับมีดมานะ เวฟนี่ครับผม ปึ๊บข้อไผ่ไผ่ตัวนี้ข้อข้อข้อดีของเขาอะ คือปลายเขาจะหนาเนาะ จะไม่จะจะไม่ไม่ค่อยเหมือนไผ่เลี้ยงนะ ถ้าเป็นพวกไผ่เลี้ยงลำไผ่พวกนี้มันจะปลายมันจะบางเวลาผมใส่อัดสลักอัดลิ่มอะไรพวกนี้ไปมันมันมันจะค่อยจะแตกครับผม เนี่ยครับผมกอเขาเนาะ นี่อันนี้ก็ตัด เนี่ยครับ อ่าที่เห็นคลิปเขาแล้วเนาะที่ว่าเขาเคยตัดไปกันอย่างเงี้ย นี่ครับผมตัดตัดแล้วก็แช่แบบตั้งลำ ตั้งลำแบบนั้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็จะตัดวันนี้ลงมาทำว่าใบใบใบมันจะร่วงหมดละถ้าใบเขาแห้งอย่างเงี้ยจะไม่จะไม่มีใบอะไรเห็นไหมฮะ เราก็ค่อยๆดึงดึงออกมาเนาะ เออดึงออกมาเดี๋ยวจะตัดนะครับ ชึบ นี่ครับผม อันนี้เป็นส่วนปลาย ดูเฉพาะส่วนปลายของเขานะครับเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยครับ อ่าปลายไผ่รวกดำคือมันข้อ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 ได้เปรียบของเขาคือ นี่ครับผมดูนะ ตรงปลายสุดนี่หนาเกือบเซนนะครับเนี่ย เนี่ยครับผม ตรงปลายปลายปลายสุดเลยนะ หนาประมาณเซนบางที่ถ้าเป็นผักไผ่เลี้ยงนี่เขาจะหนาแค่ ศูนย์จุดห้า นะ ปลายไผ่เลี้ยงนะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม อย่างเงี้ยปลายเขาจะบางนิดหนึ่งที่ว่าพอผมสมมติผมจะส่งเสริมไผ่ปลูกไผ่ไผ่ตัวนี้เพราะว่าเวลาเอาไปเอาไปทำบันไดทำอะไรพวกนี้แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาจับกล้องให้นะเดี๋ยวตัดจะลองตัดไซส์ตัวนี้ดูสิบเมตรนะครับ โอ้ย เดี๋ยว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 พี่ติงคอยตัดให้ผมก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะ เดี๋ยวนะอ่าพี่ติง เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาช่วยจับตลับเมตรอันนี้เอายาวสิบเมตรนะครับพี่ วัดที่วัดเอาทีทีละสามเมตรก็แล้วกันเนาะ อ่าเดี๋ยวอ่าไปเลยครับสามเมตรที่ติง mark ให้ผมด้วย อ๋อลืมลืมไปครับอันนี้ดูไซส์ประมาณสักสามนิ้ว ไซส์ไซส์ตัวนี้นะ อ่าสามสามเมตรอ่าตัดที่ดูมา mark ให้ผมนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเอาเข้าเยอะ อ่าสามเมตรตรงนั้นนะครับขีดขีดนิดหนึ่งครับเอาพอละครับพอละ อ่าสามเมตร อ่าอันนี้ก็สามเมตร สามเมตรนะครับ อ่าตรงข้อโอเคครับผมอ่าหกเมตรแล้วนะครับผม อ่าไปอีกครับผมตัดเอายาวสิบเมตรครับ อ่าอันนี้ไปสามเมตร สามเมตรตรงไหนครับ เพิ่นพี่เขาสั่งสิบเมตรนะครับ อ่าสามเมตรอ่าโอเคแล้วเอาขึ้นไปอีกเมตรหนึ่งครับพี่ อีกเมตรหนึ่งแล้วก็ตัดเลยครับ ตัดอยู่ที่สิบไซส์สิบเมตรนะครับ อ่า <coughs> โอเคครับตัดเลยครับสิบเมตร ไม้ไผ่พวกนี้คือปลายปลายของเขามันจะค่อนข้างจะได้เปรียบในเรื่องของความหนาเนาะความหนาความหนักครับผม อ่าอันนี้ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นไผ่ลำอ่อนอยู่นะ เดี๋ยวรอพี่เขาตัดยาวสิบเมตรก่อนนะครับ อ่า วืบ อ่า ชิค เนี่ยครับผม อันนี้คือไม้ไผ่ยาวสิบเมตร ที่เราตัดเอาไปให้ลูกค้าอยู่เนาะ จากนี่ถึงนู่นเลยนะครับผมเนี่ย อ่าอันนี้คือไผ่ตัวตัวนี้มันก็จะก็จะได้จะได้เปรียบครับผม ในเรื่องของความหนาความหนัก อันนี้ที่จริงเราลอกกิ่งเนาะ ครับผม เนี่ยครับผม ถ้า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 ปลายมันเนี่ยครับผมปลายปลายใบไผ่ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าปลายไผ่ ไผ่ตัวนี้ใบเขาร่วงเนี่ย เราเราเราถึงจะมาเนี่ยครับจะจะไม่ ปลายปลายไผ่จะร่วงทั้งหมดแล้ว กิ่งพวกเนี้ย เราจะจัดการยังไงอย่างเงี้ยนะ เราก็สามารถเอาไปทำด้ามไม้กวาดต่อได้ เพราะว่าเราป้องกันมอดเรียบร้อยหมดละ อ่าเราแช่แบบตั้งลำอย่างเงี้ยเนาะ อ่ากับไผ่ไผ่ไผ่ลวกตัวเนี้ยนะ เนี่ยบางต้นบางลำเอาที่จริงครับขอตลับเม็ดหน่อยครับ นี่ก็เป็นกระแป๋งที่ว่าแช่น้ำยาครับ บางอันต้นก็ยังลำอ่อนอยู่นะ นี่ อันนี้ครับผมนี่ครับ อันนี้ก็ลำอ่อนอยู่เลย ลำยังไม่แก่ อันนี้ต้องรออีกปีกว่าครับผมถึงถึงจะตัดได้ครับ ฟืบต้นนี้ก็ประมาณสัก พวกไม้พวกนี้จะไซส์ตัดประมาณไซส์ไซส์สิบสิบเมตรแหละครับผม ดูลำนี้เนาะเส้นผ่าศูนย์กลาง วืบเนี่ยครับผมสามนิ้วได้สบายเลย ตัดประมาณสอง สองแปดสองเก้าหรือสามนิ้วครับ เนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับไม้ไผ่ตัวเนี้ยนะ ถ้าลำเล็กลำกลางลำใหญ่อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ อ่ามันอยู่ที่พื้นที่ของที่เราปลูกนะ ถ้าอย่างกับบ้านผมเนี่ยก็จะปลูกได้ไซส์ประมาณสองเจ็ด สองแปด สอง สองนิ้ว สองจุดห้า นิ้วอย่างเงี้ยก็ปลูกได้สบายครับผม นี่ครับผม อย่างกับตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ที่ที่ที่บ้านผมเนี่ยแหละครับ ที่ปลูกไว้เนาะเพราะลำอ่อนๆเราเราจะยังไม่ตัดนะ นี่ครับผมอย่างไซส์นี้เออไซส์นี้ก็ประมาณสามนิ้วอย่างเงี้ยครับ อันนี้ตัดที่เอาเอาลงไปแช่น้ำยานะครับผมเนี่ยจะมีประมาณสอง สองเจ็ด สองแปดอย่างเงี้ยครับผมสองนิ้วก็มี นิ้วกว่าก็มีมันอยู่ที่มันจะออกมาอันนี้ไซส์ประมาณสักสองนิ้วอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณสองนิ้วสองนิ้วกว่าที่เราตัดกันไปเนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นลำอ่อนของเขา ลำอ่อนนี้ยังใช้ไม่ได้นะเราจะไม่ยังไม่ตัดเพราะเราจะเลือกตัดแต่ลำที่ค่อนข้างจะแก่แล้วครับผม เออใครที่ชื่นชอบในการปลูกไผ่อยู่ที่พื้นที่ของปลูกของแต่แต่ละภาคแต่ละที่นะ แต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นครับผม แต่ละท้องถิ่นเรียกบางที่ก็เรียกชื่อไม่เหมือนกันนะ อ่าอย่างกับบ้านผมจะเรียกตัวตัวไทยไผ่ตัวนี้แหละครับเนี่ย เออที่ที่อยู่ภาค ภาคอื่นลอง ไอ้ลองดูแล้วว่าไผ่แต่ละภาคตัดได้ความยาวประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะนี่คือที่บ้านผมมาดูได้ครับผมที่บ้านผมเนี่ยแหละครับ อันนี้ต้นลำอ่อนยังใช้ไม่ได้นะเนี่ย ต้องรอให้เขาแก่ๆก่อนถึงมันเราถึงจะตัดได้ครับผม ภาคอีสานก็จะเรียกอีอานอีกแบบหนึ่ง ภาคกลางก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งเนาะ ภาคเหนือก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งไผ่หลายชื่อตัวเนี้ยเนาะผมว่านะ นี่แหละครับเป็นกอเดียวกันหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยหน่อมันจะออกลายๆนะ ถ้าหน่อแบบสีเหลืองๆ ที่บ้านผมจะเรียกว่าพวกไผ่เลี้ยงเนาะปลายมันจะบาง ถ้าไผ่รวกดำบ้านผมนี่มันจะปลายมันหนา ที่เราส่งเสริมให้ให้ให้รู้ให้กับเกษตรกรปลูกเนี่ย เพราะว่าเราเราต้องการความหนาของลำไผ่ความหนาความตรงเนี่ยครับเวลาเอาไปดัดโค้งใส่จันทันใส่แปรพวกเนี้ยมันมันจะได้มันจะปลายมันเขาจะไม่ไม่บางจัดเกินไปเนาะถ้าปลายมันบางจัดเกินไปเนี่ยอ่าเวลาผมเอาไปขึ้นพวกงานบันไดอ่ะมันมันจะลำบากนิดหนึ่ง มันจะมันจะอ่อนเนาะถ้าลูกค้าเลือกเขาเขาเขาจะเลือกตัวปลายหนาๆไว้หมดอ่ะ ปลายบางๆเขาก็จะไม่ไม่ค่อยเอากันอย่างเงี้ยเนาะ ปลายที่ว่าตัดออกมาแล้วเนี่ย นี่ส่วนปลาย ชืบ เนี่ยอันนี้ปลายสุดแล้วครับเนี่ย ตัดทิ้งเนี่ยอันนี้ปลายปลายไผ่สุดแล้วนะดูดิครับ ความหนาเขายังโอเคเลย ความหนาตัวนี้ก็เกือบเซนประมาณแปดมิลครับผม เจ็ดแปดมิลได้ครับ เนี่ยอันนี้บางอันนี้จนเรียวสุดละ เนี่ยเนาะ เนี่ยอันนี้เรียวปลายสุดนะ ปลายสุดนี้มีเท่าไหร่เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ เวบเอาไง เวบไม่มีใครจับให้ก็ประมาณสัก เจ็ดมิลเนาะเจ็ดมิลแปดมิลเนี่ยแหละครับเนี่ย ความหนาของเขานะ ถือว่าโอเคเป็นไผ่ที่ว่า น่าปลูกอะครับอยู่ที่ว่าความความชื่นชอบของของของแต่ละท่านนะเนาะ อ่าเอาเราจะตัดเลือกลำแก่อย่างนี้มานะถ้าลำอ่อนๆจ๋าเราเรายังไม่ตัดนะครับ พวกงานไผ่แต่ละชนิดแต่ละท้องถิ่นที่ว่าชื่นชอบในการปลูกไผ่ของแต่ละภาคพื้นที่นะครับผม การที่ว่าแช่น้ำยายังไงให้มอดไม่กินอันนี้เราเราเราแช่กันมอดละป้องกันมอดแล้วเรียบร้อยละแช่แบบตั้งลำมานะ พี่ๆเขาก็ลองไปดูคลิปที่ว่าผมทำให้พี่ๆเขาดูนะครับผมสวัสดีครับ